ในตอนที่แล้ว แอลสร้างความประทับใจได้ดีเกินคาด ดูเหมือนกับว่าโซกะจะมีใจให้เธอบ้างซะแล้วล่ะ แอลจะทำอะไรต่อไป จริตของเธอจะเป็นยังไง ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ ว้าサンドイッチの結果だโห นี่มันพลังแซนด์วิชจริงๆด้วย ใช่ไหมครับ คุณเห็นไหม300ヤードまで行ったไปถึง300หลาแล้วแอล ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยตีไปไกลขนาดนี้เลยนะ หลายต่อหลายหลุมผ่านไป เขากับเธอคุยกันไปเล่นกันไป โซกะและแอลสร้างความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว โซกะตี แอลก็เชียร์ โอเอนซุรุ แม้แอลจะเชียร์ลุกโซกะอย่างหนัก แต่เธอก็ไม่ได้ทิ้งหน้าที่ของเธอเลย เธอเป็นแคดดี้ที่ดี ちゃんとしたแคดดี้だったเธอเป็นแคดดี้ที่ทำงานได้ดี ไม่ใช่คอยแอลผู้ชายอย่างเดียว ลูกจะไปทางไหน เธอก็มองเห็น ไลน์เธอก็สามารถบอกเขาได้ดี นี่ล่ะ หน้าที่แคดดี้ที่ดีเลยล่ะ เธอคอยให้กำลังใจโซกะทุกครั้ง เมื่อโซกะหันมามองเธอ เธอมักจะส่ง mini heart หัวใจเล็กๆให้โซกะ เขาก็ยิ่งมีกำลังใจตี โซกะตีอย่างมีความสุขมากๆในวันนี้ เขารู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้เจอกับแอล โซกะพูดกับตัวเองว่า君と出会ってよかったโชคดีจังที่ได้เจอกับเธอวันนี้ หรือว่าตอนนี้ผมนะ โอเรชัตตะคาโมน่าจะตกหลุมรักเธอเข้าซะแล้วล่ะ เขาคิดในใจคนเดียว ตอนนี้หัวใจผมรู้สึกเต้นแรงมากทุกครั้งที่ได้มองเธอ ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับฮัสคอยรักครั้งแรกของผมเลย ผมชอบเธอจัง เรียบร้อย ตกหลุมรักแอลเข้าเต็มๆ เหตุการณ์จะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ